รู้เรื่องกินอาหารอย่างไรให้อายุยืนแก่ผู้สูงอายุที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ กลุ่มผู้ผลิตน้ำตาลทรายรายใหญ่จัดทำโรงงานขออภัยค่ะจัดทำโครงการมอบความรักความห่วงใยแด่ผู้สูงวัยด้วยการจัดกิจกรรมสำหรับผู้สูงวัยขึ้นที่โรงงานน้ำตาลราชสีมาอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาโดยมีนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สี่จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีจังหวัดนครราชสีมาให้ความรู้เบื้องต้นในเรื่องการดูแลสุขภาพในหัวข้อกินอาหารอย่างไรให้อายุยืนซึ่งได้รับความสนใจจากบรรดาผู้สูงอายุในครอบครัวของชาวไร่อ้อยจำนวนมากสำหรับผู้ที่สนใจนะคะกิจกรรมดังกล่าวจะจัดขึ้นตลอดปีสามารถโทรศัพท์สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า สาม ค่ะ ปิดท้ายกันที่สถานการณ์ต่างประเทศค่ะเกิดเหตุระเบิดในหลายพื้นที่ของอิรักส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า ยี่สิบ คนค่ะ